มันดีท็อกอยู่บนหัวผมอยู่ชั้นบนเงี้ยนะผมว่าตกอยู่ข้างล่าง ไม่เกี่ยวกันนะครับผมยืนยันว่าดีท็อกเนี่ยไม่เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร การทำดีท็อก ในแง่ของหมอทางเดินอาหารมีแต่ข้อเสียไม่มีข้อดี
อืม
เหตุผลเพราะว่าร่างกายเรามี normal flora อยู่ครับมีกลุ่มของ Bifidobacterium มีกลุ่มของ Lactobacillus อยู่ในลำไส้ใหญ่ กลุ่มพวกนี้เป็นสิ่งมีชีวิตเป็นแบคทีเรียที่ดีต่อเรา คุณทานอาหารที่มีเชื้อปนบ้างนะครับ ไม่สะอาดบ้างดีฮะไม่ใช่ไม่ดีดีฮะคนสมัยก่อนอายุยืนไม่ค่อยเป็นไรถ่ายสะดวกไม่มีท้องผูกอะไร ดีหมดทุกอย่างเพราะเขามีอย่างนี้บ้างอาหารไม่ได้สะอาด 100% ของเรากินอาหารสะอาดใช่ไหมครับ ไม่ค่อยมีเชื้อเท่าไหร่ นะแล้วก็ไปทำดีท็อกอีก เอากาแฟใส่เข้าไป เอสเปรสโซ่ไม่รู้นะฮะใส่เข้าไปแล้วก็พยายามล้างแต่ว่าจริงๆมันล้างได้แค่ส่วนปลายแต่ว่ามันทำให้สมดุลของลำไส้ใหญ่มันเปลี่ยน เพราะฉะนั้นผมพูดที่ไหนไม่ว่าจะผมไปพูดฝั่งลาวไปพูดไอ้โรงพยาบาลอะไรนะ ของเชษฐาธิราชอะไรเนี่ยผมก็พยายามบอกบ้านเขามีไม่มีดีแล้วเพราะว่า มันมีแล้วมันทำให้อุบัติการของการเกิดเรื่องของ CA colon เนี่ยมันสูงขึ้นนะครับ ยังยืนยันว่าเรื่องของโปรไบโอติกเรื่องของแบคทีเรียเป็นสิ่งที่ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นผมพยายาม บอกเสมอว่าในฐานะหมอทางเดินอาหารเองว่าคุณกินโยเกิร์ตนี่ได้ประโยชน์อยู่แล้วคุณกินอาหารที่เป็นโปรไบโอติกนะครับ อย่างทราบไหมว่าคนเกาหลีนี่กินกิมจิก็ได้ประโยชน์เพราะกิมจิเองมีแลคโตบาซิลลัสอยู่ คนเกาหลีถึงไม่ค่อยเป็น CA colon เท่าไหร่นะครับเพราะสิ่งเหล่านี้มันมีประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้ผมฝากไว้แล้วกันเรื่องยาต่างๆนะครับ ที่อย.ดูแลอยู่นะครับอาจจะไม่ได้ตอบคำถามกับคนไข้นะครับช่วยได้แต่ว่าไม่ได้รักษานะครับ การรักษาโดยการผ่าตัดนะครับการผ่าตัดเนี่ยปัจจุบันน้อยลงมากครับกับเรื่องแผลกับเรื่องของ ภาวะเลือดออกนะครับหรือว่าการอักเสบของกระเพาะอาหารปัจจุบันไม่ค่อยมีนะครับ ข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดมีหนึ่งเลือดออกทางเดินอาหารนะครับที่ไม่สามารถหยุดได้ มีเหมือนกัน จนปัญญาผมมีเหมือนกันครับสุดปัญญาเหมือนกันมีเหมือนกันผมก็ต้องให้หมอศัลยกรรมเขาเป็นพระเอกแทนนะฮะ อันต่อมาคือเรื่องของแผลในกระเพาะอาหารแล้วมีการทะลุนะครับหรือ perforate พวกนี้ก็คือมาด้วยปวดท้องอย่างรุนแรงนะครับแล้ว เอ็กซเรย์ไปก็เจอมีแอร์อยู่ในช่องท้องนะครับ หรือว่ากระเพาะอาหารมีการอุดตันเกิดขึ้น ตันก็คือเกิดจากมะเร็งเกิดจากอะไรก็ตามที่มีการอุดตันทำให้ทานอาหารไม่ได้นี่ต้องเป็นข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดนะครับ ทำไมรักษาไม่หายนะครับก็ที่ผมพูดไปก็คือบางทีเนี่ย มันเป็นโรคเรื้อรังแต่ผมบอกนะไม่ใช่โรคประจำตัวเน้นนะไม่ใช่โรคประจำตัวเป็นโรคเรื้อรังก็เป็นหายหายไม่หายสักทีนะครับแต่เมื่อไหร่ถ้าคุณส่องกล้องแล้วเมื่อไหร่คุณรัก กษาแล้วคุณยังปวดท้องอยู่ผมบอกแล้วคุณเป็น FD เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลว่าคุณจะเป็นมะเร็งคุณจะเป็นอะไรที่มันร้ายแรงไปกว่านี้ปวดก็ปวดไปคุณต้องอยู่กับเขาให้ได้
FD คืออะไร
นะ FD ครับ FD
คืออะไร
ที่ผมพูดเมื่อกี้ครับ functional dyspepsia ที่ผมบอกครับคือเป็นอาการบีบตัวคลายตัวของกระเพาะอาหารกับลำไส้เล็กไม่ใช่โรคร้ายแรงอะไรนะครับ กลุ่มพวกนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกต้อง reassurance คนไข้อย่างที่บอกว่าไม่มีอะไรคุณก็ใช้ชีวิตสบายๆปวดก็กินยาไปซื้ออะไรมากินก็ได้นะครับแต่ต้องรักษาแล้วนะฮะ ก็คือ ถ้าไม่หายเรื้อรังเนี่ยนอกจากที่ผมบอกแล้วคือต้องดูว่าเนี่ยตกลงเรารักษาเหมาะสมหรือเปล่ากินยาทำลายเชื้อได้เรียบร้อยดีไหมกินยาครบไหมนะครับอันต่อมาคือค้นหาสาเหตุเพิ่มเติมเช่นมีเหมือนกันมาปวดท้องปวดเหมือนนะประวัติชัดเจนเหมือนกินเหมือนเป็นกระเพาะอาหารปรากฏว่า เอาไปส่องกล้องดูก็อักเสบ แต่รักษาไป ไม่หายยังปวด
อืม
ปรากฏว่าเอาไปดูอัลตราซาวด์เจอนิ่ว ปวดเหมือนกันเด๊ะนะครับและอาการปวดท้องที่ใช้คำว่า dyspepsia เนี่ย มันเป็นกลุ่มโรคของช่องท้องด้านบน มาแบบเดียวกันปวดท้องแบบเดียวกันได้แต่ในกลุ่มที่มีเรื่องของนิ่วนะครับของทางการแพทย์เนี่ยของหมอเองเขาจะมีสูตรจำมันอยู่ว่า 4F fatty 40 female อะไรพวกนี้นะครับหมายถึงว่าผู้หญิงเป็น pattern นะอายุ40 ปีอ้วนๆหน่อยนะ พวกนี้ก็คือจะมามีโอกาสมีความเสี่ยงมากขึ้นในการที่จะเป็นนิ่วในถุงน้ำดีนะครับเพราะฉะนั้นในนี้ถ้าใครแบบเจอผมลงบอกว่าไปทำอัลตราซาวด์ก่อนนี่แสดงว่ารู้ตัวเองว่า เป็น F4 นะครับ เป็น fatty 40 อะไรเงี้ยนะครับแต่ก็เจอจริงๆนะครับแต่ว่าบางทีเราต้องดูว่าอาการที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับบางคนก็มาด้วยว่าตัดไปแล้วแต่ปวดท้องอันนั้นตัดทิ้งเลยไม่ใช่นิ่วแน่นอนนะครับส่วนนิ่วในท่อน้ำดีไม่มาแบบนี้ครับนิ่วในท่อน้ำดีจะมาด้วยตัวเหลือง นะต้องแยกกันนะครับระหว่างนิ่วในถุงน้ำดีกับท่อน้ำดีคนละส่วนกัน นิ่วในท่อน้ำดีจะมาด้วยตัวเหลืองหรืออาจจะมีไข้มานะครับเราเรียกว่าเป็นภาวะของ ascending cholangitis เป็นการอักเสบของท่อน้ำดีนะครับจากภาวะนิ่วในท่อน้ำดี แต่นิ่วในถุงน้ำดีก็จะมาด้วยอาการปวดท้องอย่างผมบอกไปตอนแรกที่บอกว่ามันก็ค่อยปวดสัก15 นาทีขึ้นมาแล้วปวดอยู่ประมาณ3 ชั่วโมงปวดตื้อๆชายโครงด้านขวาแล้วก็หายไปแล้วก็ปวดใหม่นะครับอันนี้คือเป็น pattern ที่ เป็นคลาสสิกของคนไข้ที่มาด้วยมีนิ่วนะครับแต่ว่าบางทีก็แยกไม่ได้กับกระเพาะอาหารเหมือนกัน นั้นเราต้องมาหาใส่เพิ่มเติมนะครับอัลตราซาวด์ดูเป็นแป้งหรือส่องกล้องนะครับแล้วก็ต้องตรวจว่ามี H. pylori หรือเปล่านะครับ ปฏิบัติตัวยังไงก็เป็นโรคกระเพาะไปเรียบร้อยละ นะครับให้ยาไปทานละนี้ข้อปฏิบัติตัว กินอาหารให้เป็นเวลานะครับอันนี้ไอ้เรื่องไม่เป็นเวลาก็เจอเยอะขึ้นคนที่ทำงานออฟฟิศใช่ไหมครับ คนไข้ผมอายุน้อยสุดนี่8 ขวบ 8 ขวบนะครับ8 ขวบเพราะอะไรฮะเช้ามาพ่อส่งไปโรงเรียนไป ไปโรงเรียนไปกลับไปโรงเรียนไปถึงเรียนไม่กินข้าว ใช่ไหมฮะเช้าไม่ได้กินข้าวกลางวันก็เล่นกับเพื่อนนิดหน่อย นะไม่กินข้าวกินนิดหน่อยรีบๆกินรีบๆเอาไปเล่นต่อเย็นกลับมาก็ เรียบร้อยเป็นกระเพาะอาหารอักเสบนะครับ แล้วก็ถูกรับ consult จากหมอเด็กมาปวดท้องไม่หายนี่ถามว่าใครมีลูกมีหลานแยกยังไงระหว่างเด็กปวดท้องกับจริงกับไม่จริง เด็กปวดท้องจริงเนี่ยจะต้องแยกกันโดยที่ว่า ต้องมีอาการร่วมด้วยเช่นมีอาเจียนน้ำหนักลดหรือว่าไม่โตเริ่มมี failure to thrive ก็คือตัวมันอย่างนั้นต่อแถวมันก็ตัวเล็กสุดในชั้นตลอด โดยไม่ใช่พ่อแม่ตัวเล็กก็มันจะตัวโตได้ไงไม่ได้นะหรือว่าตัวเล็กตลอดน้ำหนักมันลดเวลาใน curve เนี่ยมันลดจริงอันนี้คือมีปัญหาละ อันนี้คือปวดท้องไม่ธรรมดาละ หรือปวดท้องแล้วอาเจียนหรือปวดท้องแล้วเล่นไม่ได้อันนี้ของจริง ไอ้ของเก๊ก็มีครับของเก๊เองเนี่ยก็คือปวดท้องปวดท้องพอได้ของเล่นปุ๊บมันหายเลย <laughs> มีแยกเหมือนกันบางทีหมอชวนคุยเรื่องอื่นอะ อยู่เรียนอะไรมันไม่ร้องต่อครับมันเล่นต่อเอาอย่างอื่นให้เล่นก็เล่นต่ออันนี้ก็ต้องแยกกันนะครับว่าปวดท้องจริงปวดท้องปลอม อันต่อมาคือเลี่ยงอาหารลดเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดน้ำส้มสายชูที่ผมบอกตั้งแต่ต้นงดบุหรี่นะงดสูบบุหรี่งดเหล้าเบียร์อะไรว่าไปนี่อยากแก้ปวดพักผ่อนนะ กินยาอันนี้สำคัญกินยาตามหมอสั่งนะครับถ้าหมอสั่งผิดก็ต้องดูด้วยนะฮะไม่ใช่ฟ้องนะดูด้วยว่ากินก่อนอาหารหรือเปล่าหลังอาหาร ออกกำลังกาย แล้วก็ ไม่ควรซื้อยาทานเองนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าเครียดจนหัวยุ่งขนาดนี้นี่ ผมว่าแน่นอนมันต้องเป็นแน่ๆนะฮะนะ มันมีผลต่อภาวะของเรื่องของกระเพาะแน่นอนนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องดูแลตัวเองนะครับผมว่าต้องกลับมาใส่ใจตัวเองอีกนิดนึงนะครับแล้วก็จริงๆเรื่องของอะไรวิถีธรรมชาติบำบัดเนี่ยมันไม่ได้แย่ไม่ได้อะไรนะครับแต่ว่าควรใช้ในกรณีที่เรายังเป็นคนปกติอยู่นะครับ ไม่ควรมาใช้ตอนที่คุณแบบคุณเป็นโรคไปแล้วบางทีต้องแยกกันนะครับเช่นไข้ผมเป็นมะเร็งกระเพาะอาหาร ก็ไปกินถั่วกินงามันก็คงไม่หายคงมันจะแย่อยู่แล้วผมก็เน้นว่าคุณกินโปรตีนเยอะๆขึ้นนะครับแล้วบางทีเราทุกวันนี้เราอยู่กับเรื่องของข้อมูลนะครับผมขอฝากอย.แค่ว่าเรื่องหนึ่งข้อมูลของคนไข้ของคนทั่วไปของประชาชน เป็นข้อมูลซึ่งแบบบางทีบิดเบือนถูกไหมครับข้อมูลบิดเบือนให้ไม่ตรงความจริง ให้ในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ นะครับ ไม่ได้แล้วคนไข้เอง ไม่ได้ทุกคนที่แบบมีความรู้แล้วจะเข้าอินเทอร์เน็ตนะครับว่าเอ๊ะเป็นยังไงหรืออะไรเงี้ยซึ่งเป็นข้อมูลตามหนังสือพิมพ์นะฮะ บางทีผมก็ไปเห็นบ่อยให้คนไข้เป็นไวรัสบีก็จะมีไม่รู้ใครทำบ้างอะไรแอมเอินเวย์ เอิร์นเวย์ฮะเอิร์นเวย์อะไรหน้ากลางหนังสือพิมพ์เป็นรัฐบีภาษาอะไรนะรักษาแบบจีนพลังชี่พลังอะไรเนี่ยผม บางทีเราต้องดูฮะ เรื่องพวกนี้ต้องควบคุมเพราะว่าอย่างไวรัสบีเองไวรัสตับอักเสบชนิดบียังไม่ได้ใช้ยาจีนรักษานะครับมันเป็นโรคของโมเลกุลละระดับโมเลกุลละเราต้องกลับมาดูว่าข้อมูลที่เราบริโภคทุกวันนี้เป็นยังไงนะครับแล้วก็หาข้อมูลอย่างแท้จริงถามผู้รู้ตามหลักกาลามาสูตรครับถามผู้รู้ดูจากตำราที่เป็นของจริงไม่ใช่ว่าตามทำตามที่เขาว่ากันนะครับ จบแล้วนะครับ